พี่เขื่อน
ครับว่า
มาชวนเพื่อนๆเที่ยวฟาร์มบ้านไข่ผำกันค่ะ
ทุกคนครับฟาร์มเล็กๆของเราเต็มไปด้วยเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับไข่
และมีมุมชิลๆในฟาร์มที่หลายคนอาจยังไม่รู้
ทางนี้เลยค่ะ Tiny Leaf Cafe คาเฟ่น่ารักน่ารักในฟาร์มของเรา
นั่งทำงานก็ได้ จะนั่งเล่นชมวิวก็ฟินบรรยากาศเนี่ยไม่แพ้เขาใหญ่เลยนะ
เครื่องดื่มก็มีให้เลือกเพียบเลยค่ะทั้งชากาแฟและเครื่องดื่มพิเศษจากไข่ผำของเราเองค่ะ ของเจนเป็น Green Coco ค่ะ
ส่วนนี่สตรอเบอรี่ milk บุฟเฟ่ครับ ขนมก็อร่อยทุกจาน เป็นไง
อร่อย
ด้านซ้ายมือคือร้าน Trio Bake and Grill ร้านพิซซ่าเตาฟืนสไตล์อิตาเลียนอีกมุมสวยของฟาร์มเรา ที่พลาดไม่ได้ Wolf Number 9 แก้วนี้ครับผมคราฟต์เบียร์ไข่ผำเจ้าแรกของไทย
Tiny Leaf Cafe และ Trio Bake and View เปิดเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา 10 โมงถึง 1 ทุ่มนะคะ มาสัมผัสบรรยากาศที่อบอุ่นเหมือนบ้านกับเรา
พี่เขื่อน
น้องเจน ได้ที่ฟาร์มบ้านไข่ผำนะคะ ขอบคุณ
และสวัสดีครับ
ค่ะ